อันนี้ กล้วยเตี้ย กล้วยเตี้ยกล้วยเตี้ยต้นแค่เนี้ย เนี่ย กล้วยเตี้ยนะคะนี่ กล้วยเตี้ย <laughs> ชมกล้วยเตี้ย ต้นขี้เหล็ก ต้นขี้เหล็กอยู่ในป่า ชมบรรยากาศในสวนนะคะไปด้วยกัน อันนู้นก็ขย่องขย่งมาค่อยๆมา <laughs> ขย่องขย่งมา อันนี้ก็กล้วยเตี้ยนะคะไม่ใช่พันธุ์สูงนะคะพันธุ์เตี้ย นี่ค่ะ ปลูก ต้นขี้เหล็ก เอาไว้พอได้กินกับเขา กำลังโตค่ะ กำลังโตเลย มะพร้าว นี่ต้นแคนะคะต้นแค ต้นแคแคจ้า นี่มะนาวไร้เม็ดนะคะต้นมะนาวไร้เม็ด แม่น้ำเพชรพาชมสวนนะคะ อันนี้ต้นมะลิ เพื่อนๆรู้จักต้นมะลิไหมคะลูกมะลิต้นมะลิเนี่ยค่ะ กำลังดูแล นี่นะคะ นี่ค่ะ ต้นมะลิต้นมะลิ กำลังโตเลยค่ะ กำลังโตเลยนะคะ เงาะก็กำลังโต ต้นเงาะนะคะ ต้นเงาะต้นเงาะ ต้นนี้เราจะต้องเอาออกค่ะ เพราะมันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เนี่ยค่ะจะต้องเอาออก จะได้ไม่ ทำให้ต้นเงาะ โตช้าถ้าเราเอาตรงนี้ออก เอาต้นนี้ออกนะคะ ต้นเงาะมันจะได้พุ่งไวๆ ดูความดื้อ ความดื้อของแมว ตามพี่เฮง นู่นพี่เฮงไปนู่น นู่นพี่เฮงไปนู่น เห็นไหมคะ พี่เฮงไปนู่น อันนี้สองตัวนี้ก็จะตาม เดี๋ยวเขาจะตามพี่เฮงไป ไปละ ไปละ พากันไป ต้นขี้เหล็ก อันนี้ต้นขี้เหล็กนะคะ ต้นขี้เหล็กค่ะ พาชมสวนนะคะ อันนี้ต้นตะขบ ตะขบป่า ตะขบป่าที่ไหนเนาะ ตะขบ น่าจะใช่ตะขบป่า แต่เราก็เอามาปลูก นี่ค่ะ โตแล้วนะคะนี่ โตสวยมากเลย เราปลูกกับต้นขี้เหล็ก นี่นะคะ ชมสวนในโซนนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะจ๊ะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ทุกพื้นที่เราไม่เคยให้ว่างเลย ในต้นทูน ในต้นเงาะ นี่ค่ะ ต้นกระโดน แม่น้ำเพชรไม่ค่อยมีเวลามาถ่าย ใต้เนี่ยต้นผักหวาน ต้นผักหวาน อันนี้ไม่ยอมโตขึ้นสักทีเลย ขอบคุณมากนะคะ ทุกๆท่านนะคะ